ครับนั่นแหละครับมันจะหนัก
กดแล้วกดแล้วไปเลย
เราเตะเราจะรู้เลยว่าน้ำหนักผิดกัน กับเทควันโดเทควันโดใช้สไตล์ดีด แต่เตะก็สไตล์ดีดแต่มวยไทยอ่ะมันไม่ดีดคือแบบ ถ้าต่อยคือต่อยทิ้งทั้งไหล่อ่ะ คือเตะผิดคือเตะหมุนไปเลยแต่คอนโดเตะไม่หมุนเพราะน้ำหนักสังเกตเกิดแล้วเราไปดูมวยเทควันโดต่อยพวกเทควันโดหรือว่าจะเป็นคาราเต้อ่ะสังเกตว่าเขาเตะจะไม่หนัก คนไทยจะเฉยแต่เวลาคนไทยสวนคืนนี่ กระเด็น เห็นครับถ้าเราดูในยูทูบจะมีอยู่ มวยไทยทั้งเทควันโดทั้งคาราเต้เราดูได้ครับอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วการเตะ แต่มวยไทยเตะคืนทีแบบมีสะดุ้งอ่ะ
เขาก็ว่าอยู่ว่าขามันไปทั้งตัวเลย
ใช่ไปเตะทั้งสะโพกไปทั้งแบบเตะคือหวังผลได้ถ้าเราไปเจอคนธรรมดาทั่วไปเราสามารถสวนทีเดียวเลยปักอยู่เลย เพราะครูเคยต่อยเทควันโดอยู่ จริงครับไปเตะมาเจอคนเตะสวนเข้ามากระเด็นเลย
สู้ไม่ได้
มันไม่ได้สู้ไม่ได้ครับแต่เพียงว่าการยิงมวยเทควันโดเขา support ตลอดเวลา เขาจะเต้นอย่างเงี้ยไปเท้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วครับยอมรับว่าเขาเร็วกำลังขาเขาเร็วแต่เรามวยไทยยืนธรรมดาคนเตะมาเราแค่บังอย่างเดียว
เท่าไหร่แล้ว
ใช้ขา
ใช่ใช้ขาอย่างเดียวครับแต่มวยไทยอ่ะคือใช้ทุกอย่าง ใช้ทั้งความคิดใช้ทั้งสมองใช้ระบบสายตาใช้สมาธิ เทควันโดใช้แต่ขาอย่างเดียวครับปุ๊บปุ๊บอย่าปั๊บปุ๊บขึ้นมาดีดแต่คนไทยไม่ได้ไงมวยไทยเราตั้งคุณดีดนะครับเราปัดได้เพราะเราป้องกันเราบังเป็นแต่คนโดบังไม่ค่อยเป็น เขาให้กระทำอย่างเดียวแต่ถ้ามวยไทยเราถ้าเราอยากเรียนรู้มวยไทยคือต้องคุณต้องเก่งทั้งรับและรุก มวยคือยืนสบายๆเพื่ออะไรครับเพื่อ body เรา balance ในการยกการทำเราทำได้นะครับเพราะการเตะปุ๊บกลับมา
แอนอกไว้
body ให้เราให้เหมือนเดิม การยืนมวยคือยืนสบายไม่ต้องเก่งไม่ต้องกว้างเกินไม่ใช่เพราะกว้างเกินเตะขาหน้ามาเราก็ล้มแล้ว เมื่อเสียขาหน้าปุ๊บเราดึงขากลับไม่ทันเพราะอะไรเพราะหนึ่งเราไกลเกินมาดึงก็ไม่ได้แล้ว balance มันไม่มี มันก็จะทำให้เราเสียสูงครับครับลองดูครับมาก้าวขวาก้าวครับเบี่ยงไปเท้าตรง
แขนตรงๆอย่างงอศอก
ครับสวยงามอัด จับอัดเบี่ยงตามตามปั๊บอัดเบี่ยงก็ตามหน้าปุ๊บแล้วหมุนมาตรง ปั๊บก้าวตรงปั๊บเดินตรงครับอยากมาหน่อยกว้างได้ปึ๊บ
บานหัวไหล่ออก
ขาหลังขาขวาครับมาก้าวครับปั๊บ ปึ๊บลงให้เดิมการเตะครับให้ยกต้นเท้าขึ้นอย่างนี้ข้างซ้ายให้เปิดหน้าเท้า45ออกไป
ดัมเบลอยู่ช่วงสะดือ
ให้หมุนเข้ามาหาใช่ครับ1 2 3 นะครับลงเหมือนเดิมโอเคครับปั๊บก้าวมาก้าวตามปั๊บ
ปล่อยหัวไหล่ออกไปเลยปล่อยธรรมชาติไป
ลงให้เหมือนเดิมลงเหมือนเดิมสูงไปดีปั๊บขาดีครับปึ๊บก้าวตามปั๊บนะครับก้าวตาม
กางแขนได้นะ ลากออก
ชับก้าวตามหายตึงป้าหายตึงปั๊บหายตึงอัดป้า
โฟกัสที่หัวไหล่
ลงเหมือนเดิมไหม ขวาไปอัดปั๊บแขนเวียงนะครับปั๊บหายตึงขึ้นปั๊บทางซ้ายก้าวฮึบ
ไปเลย เก่งหน้าท้องใส่ไว้
ป้าฮึบป้าขวาก้าวครับ
สวย
ป้าฮึบป้าซ้ายก้าวครับฮึบป้าฮึบป้าต่อยขวาป้าเตะขวา
ต้องถูกต้อง ขึ้นให้สุดเลยแขน
โอเค
นั่นแหละแจมขึ้นให้สวยงั้นแหละนั่นแหละ
เหนื่อยไหม
สวยจัง
เป็นไงไวมากเลย
ไปคุณครึ่งชั่วโมง คุณครึ่งชั่วโมงเองเหนื่อยแล้ว คุณครึ่งชั่วโมงเองเนี่ย เก่งเนี่ยเป็นไวเป็นไวเป็นไวอยู่มัดรากฐานมาจากเทควันโดช่วย มีรากฐานเทควันโดช่วยง่าย
ได้จะเตะครับ
เหลือการเตะ การต่อยเราก็ได้พอได้อยู่ เข้าใจไหมเราเตะเราได้ความเร็วนี่แหละพอเราเตะขาปุ๊บมาเขาได้ล้มมันง่ายโอเคนะครับลองดูครับมาก้าวข้าง
ใช่เล่นช้ามากๆท่าเนี้ย
ยับขึ้นอัด ปั๊บลงข้างล่างลงข้างลงข้างลงข้างเอาไปให้มันข้างลงข้างนะปั๊บนะครับก้าวตามยับก้าวตามอัดป้าสายตึงเวียงโค้งปั๊บก้าวข้างหน้าปั๊บก้าวข้างหน้าป้าซ้ายสองครับก้าวมาอัดป้าอัดครับแขนเวียงปั๊บมาเลยครับสวยงามปั๊บสวยงามอัดป้าเข้ามาอีกเดี๋ยวโอเคต่อไปดีๆครับแทงเข่าขวาครับก้าวแทงตี
เก่งหน้าท้องได้ด้วยนะ
ตีก้าวขวาแทงเข่าซ้ายลงเสียบตรงตรงเสียบเอาไม้หนึ่งซ้ำเสียบมาตีเสียบมาพับขาพับพับขาแทงเสียบเข่าขวาครับเน้นเข่าเน้นเข่าตีเอาให้สวยแทงยืดปั๊บยืดปั๊บซ้ายครับแทงเสียบตี ตีโอ้ยขวาไปสองแทงแทงเลยแทงไปซ้ายสองแทงมาเสียบมาดีๆพับมาขวาสองขึ้นพับไปอีกพับอีกซ้ายเอ๊บพับซ้ายพับต่อย พับเตะปังเตะ